สวัสดีครับ วันนี้กลับมาติวให้ลูกอีกแล้ว พอดีวันนี้ลูกเรียกร้องให้ติว Math เป็นการบ้านของเขา ซึ่งลูกยอมรับว่ามีปัญหาเรื่อง problem solving problem solving ก็คือโจทย์ปัญหาที่เป็นภาษายาวๆอะฮะแทนที่จะให้มาเป็นสมการแก้โจทย์เลย แก้ไม่ได้ ต้องเป็นต้องเราต้องอ่านภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษอ่านออกมาให้มาแปลเป็นเส้นสมการแล้วก็แก้สมการ อันนั้นนะฮะเขาเรียกว่า problem solving ซึ่ง problem solving มันสามารถออกได้ในทุกเขาเรียกว่าอะไรทุก subject ก็ได้นะทุกหัวข้อที่เรียนมาเนาะวันนี้ที่มิกกี้มีปัญหาก็คือเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเศษส่วนนะฮะสัดส่วนหรือว่าเรื่องของภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ละอ่ะฮะเอ่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
Problem solving.
problem solving เกี่ยวกับเรื่องของ fraction อ๋อ fraction ใช่ไหม
อืม
fraction นั่นเองโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะอ๋อเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอ่อจริงๆ วันนี้เริ่มที่ข้อ หก เลยแล้วกันนะครับ เพราะเมื่อวานทำไปแล้ว ข้อ หกเมื่อกี้ช่วยอ่านหน่อย อ่านแบบเร็วหน่อย แล้วจะได้แปล
A group of friends decided to buy bulk chocolate from a candy store. If some friends each want ten over three kilograms of chocolate of the twenty kilograms of chocolate purchased, then how many people can get a share of chocolate?
โอเค แปลคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับคนที่แปลแปลไม่ได้นะ ก็คือคือพูดง่ายๆว่ามีเพื่อนกลุ่มหนึ่งเข้าไปซื้อช็อกโกแลตจำนวนหนึ่งแล้วก็แต่ละคนอยากจะแบ่งได้ คนหนึ่งได้ สิบส่วนสามกิโลกรัมนะฮะซึ่งทั้งหมดซื้อมา ยี่สิบ กิโลกรัมนะฮะคำถามคำถามคืออะไรครับคำถามคือ
Then how many people can get a share of the chocolate?
อ่าก็คืออันนี้แชร์แชร์เทคนิคให้นิดนึงแล้วกันนะครับ เวลาอ่าน problem solving เนี่ยมันจะมีแค่ สอง ส่วนหลักๆ เท่านั้นเอง ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือส่วนของ information ส่วนที่ สอง ก็คือส่วนของ question คือโจทย์ส่วนมากจะมีแค่ สอง ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือแจ้งข้อมูลมา ซึ่งปกติจะยาวมาก แล้วส่วนที่ สอง ปกติจะสั้นมาก แล้วจะปกติจะอยู่ท้ายสุดนะฮะ ก็คือคำถาม โจทย์ข้อนี้ถามว่า how many people can get a share of chocolate ใช่ป่ะ ข้อนี้ถามว่าตกลงมีกี่คนที่จะสามารถหารได้นะครับ ทีนี้ในเรื่องนี้จริงๆ ดูแล้วมันง่ายเนาะ basic เนาะแต่ว่าเวลาเจอ problem solving มันดูสับสนบางทีมันก็ไม่แน่ใจพ่อพีก็เลยบอกมิกกี้ไปว่าใช้วิธีนี้นะจำสูตรนี้ไป สูตรนี้คือเราใช้อยู่ทุกวันแหละนะฮะสูตรนี้คือเอา total หารด้วย amount total ก็คือจำนวนทั้งหมด หารด้วย amount ก็จะได้ per unit ยกตัวอย่างเรามีเงินอยู่ร้อยบาทนะครับ แล้วเเราแบ่งกันสองพี่น้องนะครับคำถามก็คือพี่น้องแต่ละคนได้เงินเท่าไหร่ ก็คือเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาท total ก็จะเป็น ร้อย เนาะเรามี amount amount คือจำนวนคนจำนวนคนในที่นี้ก็คือมี สอง พี่น้องนะฮะหารเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือคนหนึ่งก็จะได้ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถูกไหม อ่ะเราใช้หลักการนี้แหละในการทำโจทย์ทุกครั้ง โจทย์ไม่ว่าจะออกมาพิสดารยังไง ตรงนี้มันมี สาม ตัวแปรก็คือ total amount กับ per unit โจทย์ไม่ว่าจะพิสดารยังไงยังไงยังไงเขาจะต้องปอก สอง ตัวแปรมาฮะเมื่อเขาปอก สอง ตัวแปรมา เราก็แทนค่าลงไป แล้วก็แก้สมการเพื่อหาตัวแปรอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ง่ายๆแค่นั้นเองเนาะ ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าโจทย์ยาวๆเนี่ย มิกกี้หรือว่านักเรียนสามารถที่จะหาได้ไหมว่าไอ้ข้อนี้มันคือตัวแปรอะไร ว่าแล้วเราไปทำกันเลยดีกว่า นะครับ อ่ะ ข้อ หก ที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีตัวเลขมา สอง ตัว ตัวที่ หนึ่ง คือ ten over three หรือ สิบส่วนสาม ตัวที่ สอง คือ ยี่สิบ อ่ะฮะคำถาม ตัวเลข สอง ตัวนี้คือตัวแปรอะไรบ้างครับ รู้ไหม
ten over three คือ per unit
per unit
อืม
มี keyword ไหม
each
โอเค keyword คือ each นะ โอเคนะเอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ keyword เอ่อมันไม่ถูกต้องเสมอไปแหละแต่ว่าก็คือสามารถจับใจความได้พอสมควรนะฮะแล้ว ยี่สิบ ล่ะ
total
เอ่อเพราะชัดเจนบอกเพราะว่าซื้อมา ยี่สิบ กิโลกรัมนะฮะเพราะฉะนั้นทำให้เราเข้าใจว่ามันคือ total เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่เขาให้มาคืออะไรครับ เขาให้ total มาเท่าไหร่ครับอ่าลบตรงนี้เลยครับ
เคลียร์เลยแล้วกัน
อ่าโอเค
ก็คือ total ก็คือ
total ให้มาทั้งทั้งหมด ยี่สิบ อ่าเมาส์ให้มาไหม ไม่ให้
ไม่
เป็นอะไรที่ต้องการให้เราหา โอเคเอ่อ
สาม
per unit ให้มาแล้ว สิบส่วนสาม เพราะฉะนั้นก็คือก็คือหาค่า a เท่านั้นเองอ่าช่วยแก้สมการหน่อย ครับ
เพราะมันเป็นแบบนี้ก็
หลักการอีกปัญหาหนึ่งส่วนใหญ่ของนักเรียนก็คือแก้สมการไม่ถูก ถ้าแก้สมการไม่ถูกคือจบกันเลยนะครับ
กลายเป็น
อ่าฮะวิธีการแก้สมการก็คือทำยังไงก็ได้ให้ A อยู่ อยู่คนเดียวข้างเดียว นะฮะ ก็มิกกี้ก็เลยเลือกที่จะ มาถึงอ่ะให้เขาแก้ก่อนแล้วกัน โอเคคำตอบก็คือ
มาตรงนี้
อ่าอ่า
ขี้เกียจเลื่อนลง เออเลื่อนลงก็ได้
เออเลื่อนลงแล้วกันอย่าไปทำอะไรที่มันพิสดารแล้วกันโอเคอ่ะอันนี้ขออธิบายสั้นๆนะสำหรับคนที่แก้สมการได้แล้วก็ไม่ต้องดูนะข้ามไปเลยก็สำหรับคนที่ยังแก้สมการไม่เก่งก็หลักการที่สอนมิกกี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ A อ่ะอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับซึ่งข้อนี้มิกกี้ก็เลยอันนี้คือยี่สิบส่วน A มิกกี้ก็เลยเอาตัวตรงกันข้ามมาคูณกันก็คือ A ส่วนยี่สิบนะฮะพอฝั่งนี้คูณ A ส่วนยี่สิบฝั่งนี้ก็เลยต้องคูณ A ส่วนยี่สิบนะครับทำไมต้องเอา A ส่วนยี่สิบคูณเพื่อที่จะฝั่งซ้ายมันจะได้ตัดกันตัดกันเหลือหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะฝั่งซ้ายสุดท้ายเหลือหนึ่ง แต่ฝั่งขวาก็จะกลายเป็นเอ่อ สิบ A ส่วนหกสิบนั่นเองนะฮะ สิบ A ส่วนหกสิบ เมื่อกี้ก็ตัดก่อน simplify ก่อนสิบกับสิบกับหกสิบตัดกันก็จะเหลือหนึ่งส่วนหกก็จะเหลือเอ่อ A ส่วนหกนั่นเอง A ส่วนหกตอนนี้โจทย์ก็คือต้องการให้ A อยู่เดี่ยวๆต้องการเอาหกออกเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็เลยเลือกที่จะคูณด้วยหกส่วนหนึ่งพอฝั่งนี้คูณด้วยหกส่วนหนึ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องคูณหกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบคำตอบ A ก็จะเท่ากับหกเท่านั้นเองโอเคไหมครับอ่ะทำอีกข้อละกันเพื่อไม่ให้เสียเวลามากข้อนี้ไม่ไม่ต้องแก้สมการแล้วกันนะแค่ตีความออกมาแล้วกันเนาะอ่ะอ่านเลยครับ
One track coach wants his athletes to race nine miles around a track to measure how fast each person can run. If the track is three over ten of a mile around, then how many laps around the track will the athletes have to run to complete the race?
โอเค อันนี้ก็คือต้องแปลภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้ผมแปลคร่าวๆให้นะสำหรับนักเรียนที่อ่านภาษาอังกฤษได้ก็น่าจะไม่ต้องแปล แต่โอเค ข้อนี้ผมพยายามแปลเป็นภาษาไทยแล้วกันนะอ๋อก็คือมีโค้ชคนหนึ่งต้องการให้นักกีฬาเขาวิ่งเก้าไมล์นะครับ ปรากฏว่าลู่วิ่งของเขาเนี่ยความยาวยาวสามส่วนสิบไมล์ฮะคำถามคือ how many laps นะฮะก็คือจะต้องวิ่งกี่รอบถึงจะครบตามที่ตั้งใจไว้ เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้ก็มีสองตัวแปรตัวแรกคือเก้าตัวที่สองคือสามส่วนสิบนึกถึงใช่ไหมสมการเราง่ายมาก total หาร amount เท่ากับ per unit
อืม
นะครับเลขเก้านี่คืออะไรครับ
Total
total นะครับแล้วเลข three over ten นะครับ
per unit.
per unit รู้ได้ยังไงเพราะว่าเขาถามอะไร
Mm, Then how many laps around the track will the athletes have to run to complete the race?
เขาถามว่าวิ่งกี่รอบวิ่งกี่รอบก็คือ amount นั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่เขาถามข้อนี้ก็คือ
Amount
amount อีกแล้วอ่าเพราะฉะนั้นลบแล้วก็แทนค่าเลย
แบบหนึ่งก็คือเก้า
เก้าคือ total ถาม amount อีกแล้ว
คือสามส่วนสิบ
สามส่วนสิบแค่นั้นเองก็แก้สมการเหมือนเดิม ก็อธิบายไปแล้วนะ ก็ไม่อธิบายแล้วแหละ อือฮึ อือฮึ
เลื่อนลง
เพราะฉะนั้น
กับก็ ลงก็คือ
โอเค เอ่อ ณ ไว้ในฐานะที่เข้าใจนะ หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เอ ต่อไปไม่ต้องเขียน หนึ่ง อยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็น
ไม่เขียน
A เลย สามสิบ ส่วนหนึ่ง ก็เป็นอันเข้าใจว่าอะไรส่วนด้วยหนึ่งก็จะเป็นตัวนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปก็ละไว้ในที่เข้าใจเลยไม่ต้องส่วนหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือ
แต่แต่ทำก็ดีกว่า
เอ่อ ทำก็ดีแล้วกัน โอเค เพราะฉะนั้นคำ
ไม่งั้นสมองงง
คำตอบข้อนี้ก็คือ สามสิบ โอเคไหม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ อ่า ก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ